ชุดตีเหยื่อปลอมสุดคุ้มโปรโมชั่นปลายปี 899 บาทครับ สวัสดีครับ บริษัทเหยื่อตกปลาตอง 8 ครับ วันนี้มีชุดตีเหยื่อปลอมนะครับ ราคาโปรโมชั่นปลายปีมานำเสนอให้ 1 ชุด ชุดนี้จะมีเฉพาะชุด bait นะครับ คันจะเป็นคัน Emotion จาก Pioneer ตัวนี้ Made in สิงคโปร์นะ ดีไซน์และพัฒนาโดยประเทศสิงคโปร์ ตัวนี้จะมี weight เดียวนะครับ เป็น 8-17 lb คัน Emotion นะครับจะเป็นด้ามยางทรงพุดเดิ้ล จะแต่งแหวนและแต่งดิ้นเป็นสีเขียวนะครับ วางไกด์ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ วงไกด์จะเป็น T-ring นะ ตัวนี้จะช่วยลดความร้อนแล้วก็ช่วยทำให้ส่งสายได้ไกลขึ้นนะครับ คัน Emotion นะครับจะมีเฉพาะคัน bait เท่านั้นนะครับ ขนาด 6.6 ฟุต 2 ท่อน เวท 8-17 เท่านั้น สำหรับรอกในชุดโปรโมชั่น 899 นะครับ จะเป็นรอกหยดน้ำจากค่าย Ashino A200 หมุนขวา A201 หมุนซ้าย ตัวนี้จะมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ แต่จะมี 2 สีเป็นสีทองดำทองกับดำม่วงนะ มีดำทองกับดำม่วง มาดูสเปคกัน รอกหยดน้ำของ Ashino นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4+1 BB รอบ 7.2 ต่อ 1 ปรับหน่วง 9 ระดับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวดีไซน์ใหม่ 2024 นะครับ จะเปลี่ยนตัว knob มานะครับ ตัวนี้ knob จะเป็นพลาสติก ABS นะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว spool จะเป็น spool แบบเจาะแต่งนะครับ ลดน้ำหนักนะ ความลื่นก็พอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้เวลาเปิดฝาข้างนะ บิดลงตรงๆนะครับ แล้วดึงออก ตัวนี้จะมีเม็ดหน่วงให้ 5 เม็ดนะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ด้านใน spool จะเป็น spool แบบแกนยาวนะครับ แต่ว่าจะ CNC ลดน้ำหนักมา เฟืองด้านในจะเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวเกียร์สายตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงกลวยนะทำให้เวลาที่ส่งสายเนี่ยได้ระยะดีขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ สำหรับเซ็ตโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ก็คือ 899 บาท จัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ สำหรับนาๆที่อยากได้คลิกเสียงปลาลากนะครับ ตัวนี้เพิ่ม 100 บาทได้รอก Bass Max ตัวนี้จะเป็นตัวดีไซน์ 2024 นะครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับ สวยมากๆเลย knob ตัวนี้จะเป็น knob ที่ปั๊มโลโก้ของ Ashino ไว้นะครับ ปรับหน่วง 9 ระยะ ตัวนี้เวลาเปิดข้างนะครับ จะเป็นตัวล็อกนะ ตัวเราต้องบิดตัวล็อกลงมาก่อน แล้วก็ดึง spool ออกตรงๆ ด้านในจะมีเม็ดหน่วง 10 เม็ดนะครับ มีลูกปืนให้ spool จะเป็นแบบแกนสั้นนะครับ เจาะ CNC ลดน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ spool เนี่ยเบามาก เบามากๆเลย เฟืองด้านในจะเป็นทองเหลืองนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็เอาตัว spool ใส่เข้าไปให้ลงล็อกก่อน เสร็จแล้วฝาข้างใส่ไปตรงๆ แล้วก็บิดล็อกขึ้นนะครับ รอก Bass Max มาพร้อมกับ5+1 BB รอบ 7.2 ต่อ 1 พร้อมคลิกเสียงปลาลาก สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นรอกตัว Bass Max แทนนะครับ เพิ่ม 100 บาท ตัวโปรจะเป็น 999 บาท ไปดูของแถมกัน สำหรับของแถมนะครับที่จะได้ไปในเซ็ตโปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด 899 หรือ 999 นะครับ ก็จะมีสาย PE ถักสี1ม้วน เป็นสายแบบสลับสีนะ แต่ตัวนี้จะเลือกปอนด์ได้ว่าจะเอากี่ปอนด์แต่จะเลือกรุ่นไม่ได้ เราจะคละรุ่นไปให้นะครับ มันจะมี 2-3 รุ่นที่เป็นสาย PE ถักสีแบบ multicolor สาย shock lead นะครับ ความยาว 5 เมตร อันนี้เลือกขนาดได้สำหรับกบยางนะครับจะแถมไป 2 ตัวจะเป็นกบยางแบบเขียนลาย 1 ตัว กบยางแบบกลับด้าน 2 ใบหลิวอีก 1 ตัวนะครับ2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบคละรุ่นคละสีไปให้นะครับ เลือกไม่ได้ ชุดหนอนยางเท็กซัสนะครับ ตัวนี้จะแถมไปให้ 1 เซตเลย มีหนอน 2 ตัว มีเบ็ดวอร์มมีตะกั่วนะครับ ตัวนี้เลือกสีไม่ได้กระดี่ครับ กระดี่เหล็กอีก 1 ตัว ตัวนี้จะคละสีไปให้นะครับ เลือกไม่ได้ สติกเกอร์อีก 1 ดวงนะครับ สำหรับของแถมในเซ็ตโปรโมชั่น รวมของแถมทั้งหมดนะครับ 7 ชิ้น สำหรับนาๆที่สนใจชุดโปรโมชั่นตีเหยื่อปลอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด 899 คัน Emotion กับรอก A00 หรือ A201 นะครับ หรือชุด 999 นะครับ คัน Emotion กับรอก Bass Max นะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับนาๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักทายพูดคุยหรือคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ